สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไส้ขนมเทียนไส้หวาน ก็ไส้ขนมอีตุ๋ย หรือขนมซาลาเปาทอด เราใช้ มันเทศ แทนถั่วเขียว โดยใช้มันเทศ หนึ่งกิโลกรัม น้ำตาล สามร้อย กรัม หรือหวานตามชอบ เกลือ ตัดรส ครึ่งช้อนชา น้ำกะทิ ห้าร้อย กรัม นะคะ อันดับแรกเราจะก็ได้นะคะ มันเทศเนี่ยจะนึ่ง หรือจะใช้วิธีการต้มให้เละแล้วก็แห้งในกระทะเลยก็ได้ค่ะ ที่เราทำวันนี้เราใช้วิธีการต้มเลยนะคะ มันเทศเราปอกนะคะเพื่อน อันนี้เป็นมันแครอทนะคะ เนื้อจะสีส้ม ปอกแล้วก็แช่ล้างยางออกก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทำหลังจากที่เราปอกล้างน้ำสะอาดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเฉาะชิ้นเล็กๆค่ะ นะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่นะเพื่อนนะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ แต่ต้องแช่น้ำไว้นะคะ เพราะว่ายางมันเทศเขาเยอะ ไม่งั้นเขาจะดำนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราไปต้มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอามันลงนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อน เพื่อไม่ให้มันเทศนั้นดำ นะคะ น้ำเดือดแบบนี้นะคะ มันเทศที่เรา ฝานไว้นะคะ ใส่เลย ให้กระโดดน้ำร้อนให้ทั่วนะคะ เพื่อไม่ให้เขาดำค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะใส่กะทิ นะคะ น้ำตาลลงไปเราก็ต้อง บี้ให้เขาแหลกก่อนนะคะ ให้ได้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำตาลกะทิลงนะคะ พอได้ แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิ แล้วก็เติมน้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลนะคะเพื่อนสามร้อยกรัมนะ เกลือตัดรสนะคะ เราจะใส่แค่ครึ่งช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันเลยเพื่อน กวนไปเรื่อยๆนะคะ เติมกะทิเติมน้ำตาลเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เดี๋ยวจะไหม้นะคะ เราจะกวนจนกระทั่งเขาแห้งนะ แห้งปั้นได้นะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะ เราต้องกวนจนกระทั่งว่าเขาไม่ติดกระทะเลยนะคะ ปั้นได้เลยนะคะ เหมือนกับเรากวนถั่วเขียวเหมือนกัน ว่าเรานำเอามันเทศมาแทนถั่วเขียวนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ของการทำธุรกิจนะคะ บางคนแพ้ถั่วนะคะ ก็ใช้มันก็โอเคอยู่นะ นี่ก็แห้งใช้ได้แล้วนะเพื่อนนะ แค่นี้เราจะเอาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไส้ขนม ที่เราใช้มันเทศแทนถั่วเขียวค่ะ นะคะ เราสามารถที่จะนำไปทำขนมต่างๆได้หลายอย่างเลยค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ซาลาเปา ไส้ขนมเทียนนะคะ หรือไส้ ขนมอีตุยนะคะ นะคะ เพื่อนๆลองทำนะคะ ว่าจะอร่อยเหมือนอย่างที่บอกไหม และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการที่ นำมันเทศมาแทนถั่วเขียวได้ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่ได้พบกับการแปรรูปผักผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ